สวัสดีครับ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 สวัสดีชานมไข่มุก เอส อาร์ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ โอ้เต็มเลยดีกว่าลืม ยืนเพลินไปหน่อยฮะเมื่อกี้ก็ยืนเพลินเกินไป ลืมเก็บหมูเด้งอ่ะตายไปทั้งห้าตัว ห้าห้ายิงสองร้อยห้าสิบบาทเอ้ยสองพันห้า เอ้ยเท่าไหร่วะ อ่าสองร้อยห้าสิบบาทเสียไปสองร้อยห้าสิบบาทนะ ลืม ลืมดู
หาคนชื่อโคโลนครับหาคนชื่อโคโลน
หมูเด้งตายเลย
หาคนชื่อโค
อะไรของมันวะ
ครับ ไม่รู้อะ
สวัสดีครับพี่เลิฟสวัสดีครับสวัสดีน้องชานมไข่มุก เอส อาร์ ครับ ไม่เปลี่ยนแนวนะฮะยืนฟาร์มหมูเด้งครับ ชิว ชิวดี ชิวดีชิวดี ไอหมูเด้งผมตายไปห้าตัวเมื่อกี้ ยืนเพลินไปหน่อยลืมมองจอ ลืมมองจอชานมหมูเด้งตายฮะ อุ๊ย ลืมมองจอครับชานมไอ หมูเด้งตาย นี่ครับพี่เนื้องูสวัสดีน้องพีครับสวัสดี งูเหลือมชอบกินไก่ครับงูเหลือมเฉยๆครับแล้วก็งูเหลือมอย่างเดียวนะครับ คนหนึ่งมีชื่ออยู่สามพยางค์ สาม สามชื่อในวงการ ใช้คำนี้เลยดีกว่า มีแบบสามชื่อในวงการ คนอะไรชื่อเยอะจริงๆ เดี๋ยวมานะครับพี่เนื้องูได้ครับได้ครับ สรุปไปกดแรง FreeFire ใช่ไหมครับช่วยแบบไขไอ้ไขข้อกระจ่างให้ผมหน่อย <laughs> สรุปว่าไปกดแรง FreeFire ใช่ไหม คือแบบ ข้องใจมากเลยตอนนี้ แบบช่วย แถลงไข เฮ้ยทำไมกระตุกอ่ะ คืออะไรอ่ะ หรือว่าผมกระตุกคนเดียวนี่ ไม่ดิ เฮ้ยทำไมกระตุกอ่ะ แป๊บนึงนะ เป็นอะไรที่อธิบายไม่ได้ ไม่หรอทำไมไม่กระตุกวะ ไม่กระตุกเหรอกระตุกปะ แต่ผมดูแล้วกระตุก น่าจะหายละ หรือว่ามันไม่กระตุกอยู่แล้ววะ คืออะไร มันเป็นยังไง เป็นยังไงมันคืออะไร คนบ้าอะไรกระตุกอยู่คนเดียว คนดูไม่เคยกระตุก เน็ตคนดูก็ไม่เคยหมุน มีแต่ผมคนเดียวนะเป็นปัญหากับช่องตัวเองอยู่ คือดูช่องตัวเองก็หมุนบ้าง กระตุกบ้าง เกิดอยู่แต่กับเจ้าของช่องนะ ไม่เกิดกับคนอื่นเลย พี่ก็มีหลายชื่อนะครับเนื้องูเนื้อปลาเนื้อวัวเนื้อหมีไปแล้วเดี๋ยวมาครับ จริงเหรอไปกดแรง FreeFire เหรอเล่นด้วยดิ เล่นด้วยได้ปะ ไอ้ลากหัวคมๆด้วยได้ไหม แบบลุกนั่งยิงอ่ะ เดี๋ยวนี้ step นี้ใช้ไม่ได้แน่ๆเลยว่าลุกนั่งยิงเนี่ย เฮ้ย ลืมเปิดเวลา เนี่ยยืนฟาร์มหมูเด้งนี่ชิลสุดแล้วครับ แทบไม่ต้องทำอะไร นั่งเพ่งเวลาอย่างเดียว สิ่งที่ สิ่งที่เราจะเหงาที่สุดนะครับ คือเปิดเพลงครับ เราแก้เหงาอะ เปิดเพลงเนี่ยลิขสิทธิ์มันเยอะนะครับ ฉะนั้น ผมเปิดเพลงค่ายตัวเองครับ มันได้ไม่โดนลิขสิทธิ์นะ ไม่ใช่อะไร <laughs> คือเปิดเพลงค่ายตัวเองครับ มันจะไม่โดนลิขสิทธิ์แน่นอน นี่เลย เน้นเปิดเพลงค่ายตัวเองอะได้รอด เนี่ยลืมนึกถึงเรื่องนี้ไปเลย ฝากด้วยนะครับ เอ่อ Do You Really Love Me นะครับ ฝาก ฝาก ฝากติดตามชมนะครับ ทางช่อง เอ่อ Nine Nine Entertainment นะครับ ฝาก Do You Really Love Me ด้วยนะครับ
แอบคิดคนเดียวตั้งนาน เหมือนเจ้าหญิงที่อยู่ในนิทาน มีบ้างไหมเจ้าชายสักคนเข้ามารักกัน และแล้วก็ถึงวันที่รอ วันที่ฉันเฝ้ารอมาแสนนาน เมื่อเธอเคาะประตูหัวใจ ของฉันเข้ามา แต่ฉันก็ไม่เคยรู้ ในบางทีที่เธอนั้นส่งสายตา มามองฉัน ลึกๆข้างในจิตใจ ของเธอนั้นคิดอะไร เธอน่ะรักฉันจริงใช่ไหม หรือเธอตั้งใจมาหยอกฉัน โอ้ยหัวใจดวงน้อยมันเริ่มจะสั่น หวั่นไหวไปไกลทุกทุกที เธอน่ะชอบฉันจริงใช่ไหม ถึงเข้ามาในหัวใจ ฉัน โอ้ยหัวใจดวงนี้ค่อนข้างลำบาก ไม่อยากคิดไปไกลแค่คนเดียว Do you really love me แอบเหงาคนเดียวมาตั้งนาน กว่าจะ รู้ว่ามีคนที่รู้ใจ ดีใจนะที่วันนี้ฉันได้มีเธออยู่ข้างกัน
สวัสดีครับสวัสดีฉันนะแน่นอนนะพี่ชิ่งฟาร์มก่อนหน้าเราแหละ <laughs> มัน รอบละเท่าไหร่วะสิบห้านาทีใช่ไหมที่บอก เออใช่ มันก็ ดูไม่ต่างกันมากกับรอบเมืองนะชั่วโมงหนึ่งสามหมื่น นี่เอารถยัดใส่ร้อยห้าสิบโลมา เท่าไหร่วะ หกสิบตัวเหรอ น่าจะประมาณนั้น มายืนยืนเล่นเล่นเมื่อตอนบ่ายอ่ะได้ไปประมาณ ได้ไปประมาณห้าหมื่น ยัดใส่รถโลมาแล้วก็ขับกลับ ได้อยู่แหละไม่ต่างกับรอบเมืองมากหรอก แต่อาจจะแค่ยืนเฉยๆนั่งดูเวลาให้มันครบห้านาที
แต่ฉันก็ไม่เคยรู้ ในวันที่ที่เธอนั้นส่งสายตา มองฉัน
ว่าวะ เดี๋ยวไอไปเลเวลบนก็ได้
เธอนั้นรักฉันจริง
รวยแล้วมาปล้น สภาพ มีเท่าไหร่วะดูอะลืมแล้วเนี่ย โอ้โหสองแสนสองก็เอาชีวิตคนเรา เอาขูดเลือดขูดเนื้อกันเลยอะดิ จะขูดเลือดขูดเนื้อกันเลยเหรอถามแค่นี้ ฉันฟาร์มไหมเนี่ยครับคืนนี้ฟาร์มไหมครับ เอาหมด <laughs> ให้ผมฟาร์มเถอะผมได้ข่าวแว่วๆว่าเขาจะขึ้นครอบครัวเนี่ย ผมได้ข่าวแว่วๆว่าสมาชิกในทีมผมเขาจะขึ้นครอบครัวกันเนี่ย ให้ผมมีทรัพย์สินหน่อยเถอะ ให้ผมมีทรัพย์สินไว้เอาไว้ใช้ซื้อของคราฟอะไรหน่อย <laughs> ให้ผมมีทรัพย์สินติดตัวบ้าง ไม่หมิ่นเงินน้อยเลี้ยงหมูอยู่ ไหนอะเลี้ยงอยู่ชาแนลไหนอะ <laughs> นะมีคนเลี้ยงหมูเนี่ยแค่ยืนเพ่งเวลาเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้พี่ยืนพลาดไปหน่อยพี่ไปดู stream เพื่อนอยู่แล้วก็ลืม ลืมดูตายไปเซตหนึ่งเมื่อกี้ห้าตัว ไม่อยากคุย เหี้ยเพลงอะไรเนี่ย โอ้ลิขสิทธิ์กูอีกขี้เกียจตัดออกแล้วเกิน ไม่มีอะไรชิลเท่าเลี้ยงหมูแล้วครับ ยืนเพ่งเวลาอย่างเดียว แล้วก็เอาไปดูอย่างอื่น ยูทง YouTube อะไรก็ว่าไป
คือ มันไอ้นั่นไงมันเดินทางอยู่
นั่งเล่น YouTube ไอ จี TikTok อะไรครับ ก็นั่งเล่นไป แต่ว่าอย่าลืมดูเวลานะครับ เดี๋ยวจะตายเมื่อกี้
เพลเยอร์ทุกคนโปรดทราบ ขณะนี้ประเทศกำลังจะลบรถ ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนรถจนกว่าจะครบกำหนดขอบคุณค่ะ
โหลครับโหล พี่ชาย พี่ชายครับ
ใครเรียกวะ ใครเรียกใคร
มันน่าสนใจ
เฮ้ยซ่อมไฟได้อะไรบ้างอะ ว่าจะไปซ่อมไฟแต่ไม่ไม่ทันได้ไปสักที พอเขาไฟดับปุ๊บผมก็อยู่นอกเมืองตลอดอะผมไม่เคยอยู่ในเมืองเลย <laughs> ไฟดับแล้วตัวคือตัวอยู่นอกเมืองตลอด รักเขาแทบตายสุดท้ายได้แค่พี่น้องจริงครับบล็อกฮะ <laughs> บล็อกฮะ นี่ไงเป็นไงล่ะนั่งเพลินไหมล่ะ ลืมอีกแล้วนะให้อาหารเนี่ยดีนะนึกขึ้นได้ เอ้าวิ่งไม่ได้วะ มึนอะไรนี่ โอ้ยแต่ละตัว จะหนีไปไหนเนี่ย เอ้าอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย ซ่อมให้ตายก็โดนแย่ง <laughs> เมื่อไหร่จะลืมได้นะ ได้นะพี่ใช้เวลาครับเวลา แต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะดิ
จริงๆฉันก็คิดถึงเธออยู่นะ
เอ๊ะผมยังไม่เห็นใคร วันนี้ผมยังไม่เห็นใครเขาโพสต์ขายอันนั้นเลยอะอะไรวะชุดตีตู้ เมื่อวานมีคนโพสต์ขายชุดตีตู้อยู่สามหมื่นเอง
แล้วถ้ากรณีอยากซื้อขาดเลยอะ
ตู้เซฟอะ แต่วอลทำไมราคาแข่งยังวะ เจ็ดหมื่นเท่าเดิมไม่มีเพิ่มไม่มีลง น้ำตาจะไหล มี ไม่เห็นนะดิเห็นแต่เมื่อวานนะ <laughs> วันนี้ไม่เห็นเลย ไม่เห็นกับว่าผมไม่ได้ดูนี่มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะ อุ๊ย
ตอนนี้ได้เข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะคะ เชิญ player ทุกท่านสามารถจอดรถเรี่ยราดได้เลยค่ะ
มีใช่ไหม ผมตั้งใจดูทวิตก่อน ชิ้นส่วนรถกล่องเตรียมอาวุธไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยไม่ใช่อันนี้เลย อันนี้อะไรยาวจังต้องอ่านไหมเนี่ย เดี๋ยวฉันขายเองแสน โอ้โหขับรอบเมืองทั้งสองรอบสี่รอบเลยนะได้แสนหนึ่งอะ <laughs> วนรอบเมืองทั้งสี่รอบเลยนะแสนหนึ่งอะจิตใจทำด้วยอะไร คนกันเองเลยพี่เข้าใจได้ ราคามิตรภาพ ราคาโคตรมิตรภาพอะ ราคามิตรภาพเกินบางที มิตรภาพเกินไป แต่คนมาเลี้ยงหมูเด้งไม่เยอะเท่าฟาร์มรอบเมืองเนาะ หรือว่าเยอะวะ มิตรดีๆไม่มีไม่ได้แล้ว มิจฉาดิ มิจฉา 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 อาหารน้ำชุดละเจ็ดพัน ว่าจะไปทำก็ขี้เกียจ ซื้อชิ้นห้าร้อยกินเหมือนเดิมนั่นแหละ เฮ้ยแต่ผมไม่เห็นจริงๆว่าไหนวะ หน่อยอ่ะไหนอ่ะไม่มีเลยอ่ะ คือถ้าเราประกาศรับเนี่ย มันจะ มันจะได้ราคาไม่ดี นี่หมูเด้งเสร็จแล้วเหรอ เก็บหมูเด้งก่อนครับค่อยคุยต่อ <laughs> ว่าถ้าเราประกาศรับเนี่ยเราจะได้ราคาไม่ดีครับ มัน มันเป็นกลยุทธ์ คือมันดูเหมือนเราอยากได้ ฉะนั้นเขาให้ราคาเท่าไหร่มาเนี่ย เรา เราสู้ยาก งั้นถ้าเขาอยากขายเนี่ย เราเรียกราคาเท่าไหร่เนี่ยมันค่อนข้างง่ายกว่า ใช่ไหม ใช่ โอเคครับ นี่เป็นไง พูดเองเออเองด้วย เห็นด้วยกับตัวเอง เห็นด้วยกับตัวเองแล้วหนึ่ง ฉะนั้นเรารอเขาประกาศฮะ เมื่อวานเขาประกาศตอนช่วงเที่ยงคืนใช่ไหม นี่วันนี้ช่วงเที่ยงคืนต้องมี เฮ้ยผมอยากรู้ว่าใน FiveM นี้มันจะมีหน้าหน้าผาที่เป็นผีของ map จี ที เอ ใช่ไหม แต่ใน FiveM อะถ้าเราไปดูเดี๋ยวมันจะเห็นไหม มันจะเห็นปะ ปกติผีจะมาตอนตีเท่าไหร่วะ ตีสามหรอ ผมไม่เคยไปดูเลย ผมเคยเห็นแต่ใน TikTok ไม่ก็ YouTube อย่างเดียวอะ จริงๆนะไม่มีอะไรเลยทวิตวันนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีใครขายอะไรเลยอ่ะ ไม่หนุกเลย นี่ทวิตนี่ต้องแบบนี่คนขายอะไรหน่อยนี่วันนี้ไม่มีใครขายอะไรเลย อุ้ย อุ้ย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  ไรนี่ ทวิตวันนี้คือไม่มีใครขายอะไรเลยอ่ะ รับปูนสิบห้าถุง อาหารน้ำวอไหนอินดี้บ้างคะ <laughs> ไม่มีอะไรเลย มัน มันบั๊กเหรอ ไม่เวลาไม่เดินอ่ะ เอาเหี้ยละ ชิบหายละทำไงนี่ เอา อ๋อได้ละ ไม่มีอะไรครับทุกคนตื่นเต้นไปเองฮะ
ปลาด้วย หลายเรื่องจังเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีใครขายตีวอลปกติเข้ามาที่ทวิตนี่หวาดหวั่น อ่านกันไม่ทันนะขายเซตตีตู้ตีวอลเนี่ย วันนี้นึกว่าป่าช้าไม่มีอะไรเลย
ฮะ พี่หายเด็กเก่งถึงอะ ไม่รู้
เฮ้ย stream ผมยัง run อยู่เนี่ย ไม่โออีหรือโอ
ขนม ดีกว่า
บี เอส ผมหมุนนะ
ทำไมอ่ะเหนื่อยพี่กินบ้าง <laughs> พี่พี่เก็บไปตกปลา
มิดดีๆไหมเฮ้ยทุกคน stream ผมยังไอ้นั้นอยู่ไหม โอ บี เอส ผมมันหมุนอะ เหมือนมันจะรี หรือยังไง Stream ยังปกติอยู่ใช่ปะ แล้วอันนี้มันเป็นอะไรอะ ใครขายเงินแดงบ้าง เงินแดงทำอะไรวะ ขายยาเหรอได้เงินแดงนี่เขาเรื่องให้ขายยาแล้วเหรอ ไม่เห็นรู้อะไรเลยเออผมว่าผมจะเอา อาร์ สามสิบสอง ไปแต่ง อาร์ สามสิบสอง แต่งแพงไหมใครเอาไปแต่งแล้วบ้างอะ เดี๋ยวทุกคนเอาจริงๆตอนเนี้ย โอ บี เอส ผมมันในเนี้ย แต่ stream มันยัง run อยู่ใช่ปะ